นี่ให้ดูแอปเปิล แอปเปิล แอปเปิล ปีนี้ไม่สวยค่ะ เพราะว่าช่วงต้นฤดู จะมีเอ่อช่วงหนึ่งที่ลูกเห็บลง ฝนลูกเห็บลงทุกวันทุกวันนะคะ นี่เขาก็จะ มาทำลาย ทำลายพืชผลเนาะ แต่ข้างในดีนะ ข้างในกินได้ ข้างในสวยค่ะ ข้างนอกจะเป็นขรุขระ ขรุขระ แต่ข้างในสวยเนาะ ต้นนี้อร่อยค่ะ ต้นนี้อร่อย แอปเปิลต้นนี้อร่อย กรอบหวานเนาะ กรอบหวาน นี่ วันนั้นก็ลองมาชิม ปีนี้ไม่ได้ ไม่ได้ทำดองกันดองนะคะ เพราะว่าต้นใหญ่เพิ่งตอนกิ่งมัน เออ เพิ่ง เพิ่งทำเสริมสวยให้เขา เขาไม่เป็นลูกปีนี้ และและช่วงเช้าก็ได้มะ มะ มะเขือเทศนะคะ ถ้าไว้นานไม่ได้เนาะ เพราะว่าความเย็นมันจะทำให้ ทำให้มะเขือเทศนี่หนาว แล้วก็ดำ